ศึกสงครามแห่งการต่อสู้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วตอนนี้ผมเจอสีม่วงครับส่วนตัวผมสีส้ม
ตาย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  มันดักเกินพี่มันดักเกินไป
โอ้ โอ้ตัวแทงไม่อยู่เลย สีม่วงที่ผมเห็นจากตาเปล่าเนี่ยมีประมาณเกือบ20คนส่วนตัวพวกผมมีกัน8คน
ให้พี่ถูกเวลาให้ ไอ้จ๊อบวิ่งมาไอ้จ๊อบ มา
ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วกูเกินไหนเนี่ย
โอ้ยไอ้คนมือมันเยอะมาก ไม่สามารถต่อต้านมันได้
ปาทเวลก่อน
โอ้โหเมื่อกี้แชมป์มันลง skill เข้าไปทีกับครึ่งหลอด
Hello motherfucker.
โอ้ยกระดกตีเลยสัตว์
ตอมขึ้นซ่านนะยิงกันในใต้ห้องไปเลย
กูจะรอดไหมเนี่ยเหี้ย
ตามพี่พี่ราม
อู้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 กด พี่ไหวน้องพี่ไหว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายสามตายสี่
พี่วิ่งไปพอมันให้
ตายตายตายห้า
ไปวิ่งไปพี่วิ่งไปวิ่งไปพี่วิ่งไป
โอ้ไม่ไหวว่ะน้องไอ้เหี้ยพี่ยิงไป7ตัวเมื่อกี้
ร้อง
ตัวเลยเหรอ
ผมพี่ยิงอย่าง7เลย
ร้อง
โอ้ยกระดกตีเลยเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังนะครับเริ่มแรกเนี่ยสีม่วงเขามายึดเมืองเอเวอร์ฟอร์ใช่ไหมชาวสีส้มก็เลยต้องไปยึดเมืองอื่นแทนก็พวกเมืองไบวูดหรือชาวสีเขียวก็ไปยึดเมืองข้างๆรอบนั้นทีนี้พวกผมไม่มีกิลนะครับเดี๋ยวผมจะวาดภาพแบบเพชรดีให้ดูเมืองเอเวอร์ฟอร์เนี่ยถูกยึดครองโดยกิลแอมเนสตี้สาขา2ข้างบนเป็นเมืองไบวูดครับกิลไลท์คีเป็นคนยึดจริงๆต่างสีมันก็ยึดกันแต่ละที่กันไปครับส่วนพวกผมเนี่ยไม่ได้ยึดที่ไหนเลยเพราะว่าเนื่องจากสมาชิกเรามีน้อยมากมีประมาณ 10-11 คนนะครับที่เล่นกันอยู่ตอนนี้และตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์เมืองเอเวอร์ฟอร์นะครับมาบุกเมืองไบวูดเมื่อพวกผมเห็นการประกาศสงครามจากเมืองไบวูดพวกผมจึงรวมตัวกันครับไปลงทะเบียนเพื่อจะปกป้องบ้านเมืองชาวสีส้มแต่ผมเนี่ยไม่ได้รับเลือกนะครับผมเลยไปนอนเนื่องจากว่าผมน่าจะเลเวลน้อยไปนิดนึงส่วนวิธีการจัดการการรบเนี่ยก็อยู่ที่หัวคนจัดการของกิลนั้นเลยครับเขาก็จะลากคนมาใส่ว่าจะเอาใครไปรบในครั้งนี้บ้างถ้าคนออนไลน์อยู่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับให้ join the war คุณก็กดเข้าไปเลยต้องบอกว่าการทำสงครามเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณไปประกาศปุ๊บแล้วรบทันทีนะครับเขาจะมีนับเวลาถอยหลังอาจจะรบอีกทีประมาณ6โมงของพรุ่งนี้อีกวัน 11โมงส่วนบรรยากาศที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นของเพื่อนผมนะครับของแอสโมที่ได้ ร่วมรบกิวผมเนี่ยมีคนไปได้ร่วมรบถึง 5 คนเลยนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยครับสำหรับคนที่เป็นฝ่ายบุกเนี่ยก็ต้องบุกให้ปราสาทแตกโดยการยึดฐาน A B C ก่อนถึงจะตีปราสาทได้ ส่วนฝั่งกันก็ต้องกันปราสาทให้ได้ โดยที่ไม่ให้เขาเข้ามาตีปราสาทเรา ทีนี้เราก็ต้องคำนวณให้ดีนะว่าเราต้องการอาชีพอะไรเข้าไปท่าไหนดาบนักเวทปืนธนู แบ่งบริหารให้ดีครับเพื่อปกป้องปราสาทของเรา เราจะมีเวลารบให้อยู่ประมาณ 30 นาทีนะครับส่วนการเตรียมตัวเนี่ย15 นาที ถ้าเกิดเขาบุกเราไม่แตกภายใน 30 นาที เราก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง
ตีพี่เข้ามาตีพี่ไม่เข้าน้อง
วิธีการประกาศสงครามในเมืองเมืองนั้นเนี่ยก็ทำไม่ยากครับแค่เข้าไปในเมืองของสีสีนั้นครับแล้วก็ไปทำ quest เปิด PVP ให้หลอดมันเต็มครับมันจะเกิดความขัดแย้ง
เฮ้ยเราเข้าประตู
ซุ่มโจมตี
อมขึ้นซ่านนะยิง
ไป
พี่เบสทางนี้พี่
พี่เบสจะยืนพี่เบสทางนี้พี่เบสโอ้ยกูเก่ากู สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักตัวละครหลักของเราเนี่ยกูเก๋าดากอนครับผมบอกตัวนี้เป็นตัว carry ของทีมเราเลย
อย่าวิ่งพี่ต้องนอน
โอ้เก๋าผมชื่อ
เก่าเล่นคนเดียวเลยให้พี่เก่าเล่นคนเดียวไปเลยให้พี่เก่าเล่นคนเดียวไปเลย
เก๋าสมชื่อเวลาโหชื่อนี้ไม่ได้ตั้งเล่นๆนะครับ
ไม่ถ้าเราบอกเราก็ไม่เห็น
อย่าปัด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 
เดี๋ยวมันจะดังอย่าดัง
พี่เบสวิ่งไปนี่ได้ป่ะพี่ไอ้ป้อมขวาพี่อะ
อีนี่แม่งยิงธนูมันเลย
วิ่งได้
ม้วนตัวม้วนตัวม้วนตัว
เฮ้ยย่องดิย่องดิย่องดิ
ล้วงเลยล้วงเลย3 2 1ไป
ลุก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 
สวยวิ่งขึ้นไปลงมา
ลุกลุกลุก
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไม่เห็นไม่เห็นมันสนใจข้างหน้ามันอยู่
การบุกรุกอย่างแนบเนียนเจอ skill ปาหอกผมไปหน่อย
แล้วไงไม่กลัว
ล้ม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 ชนชนไอฟิกตัวนี้ฟิกตัวนี้ฟิกตัวนี้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
ไม่มีตัวนึงข้างล่าง
ตาย
เบอร์14อ่ะนี่เบอร์14
ไอ้นี่จะวิ่งไอ้นี่จะวิ่ง
ตายนี่มีตรงนี้อีกตัวนึง
ตลกดิ
เฮ้ยมันจะโดดมันจะโดด มันตกมันตกมันตกลงข้ามแม่งเลยแล้วกันเลย
ดำดำเฮ้ยพวกเราเข้ามาแล้วพวกเราเข้ามาช่วยเออตายสวย
ตรงนี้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 
หยุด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 
ไอฟิกไอฟิกไอฟิกแทงมาแทงมาแทงมาพี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่พี่ยิงฟรี
อยู่ไหนวะพี่ลงไปข้างล่างเหรอ
ไอ้พวกการขึ้นไปกันข้างบน
ตาย
พวกการขึ้นไปกันข้างบน
ใครมีอาวุธตีไกลใครมี
แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการลบ 50-50 นะครับเป็นการมาบุกรุก fort เฉยๆก็ไม่ได้มีผลต่อเมืองอะไรมากนักตัดภาพมาตอนผมลงดันครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ลงดันครับอย่ายืนหลังประตูนะครับผมขอย้ำอีกทีหนึ่งเชื่อพี่สู้ตรงนี้เลยพี่แอบหลังประตูเลย อันนี้บอสยังเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันปิดประตูไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้เฮียนี่บอส
ไอ้ยังไม่ได้เข้า
<laughs>
เหี้ย
โอ้พี่เท้าอ่ะ
ว้าว โคตร พี่เอาคอนเทนต์จากไหนพี่
ไปเลย
คอนเทนต์
รอก่อนตีหลังมันหลังมันครับ
ไอ้สัตว์ ประตูมันเลื่อนอะ ผ่านไปเหมือนตัดคลิปครับแน่นอนแหละผมตัดทุกคนดูครับชาวสีส้มเราไปบุกคืนบ้างแล้วครับฝั่งของ Covenant Attacker by Wendigo ผมก็ลองดูชื่อผมดิว่าชื่อผมอยู่ไหนปรากฏว่าไม่มีครับรายชื่อพวกนี้มีแต่ชื่อเลเวลกระปกกระปกเท่านั้นเลยครับผมว่าผมน่าจะได้ลงแหละแต่ดูแล้วส่วนใหญ่เป็นกิลแต่กิล Wendigo ทั้งนั้นเองเลยผมอยู่นี่ครับ96คงไม่ได้ลงหรอกครับมันเอาแต่พวกตัวเองลงผมก็เลยแบบนอนดีกว่าวะแม่งเศร้าวะ มีจดหมายเข้ามาครับบอกว่าให้คุณไปร่วมรบแต่เป็นทางฝั่งของ Amnesty มาบุกทางฝั่งของไลคีครับเอาละครับผมต้องร่วมรบแล้วรอบนี้ ว่าไอ้เหี้ยพี่อยู่กลุ่ม6แต่ดูผมนะครับผมกำลังชีเปลือยฟาร์มอยู่เลยครับตอนนี้ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปร่วมรบได้ผมต้องกลับบ้านเพื่อที่จะไปแต่งตัวเตรียมอาวุธไปรบก่อนใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะได้รบแหมคือตอนแรกเนี่ยมันไม่มีชื่อผมไงระหว่างทางที่ผมกำลังแต่งตัวอยู่เนี่ยคือเพื่อนผมมารบอยู่แล้วข้างในนะครับ
ไม่ส่งประตูแล้วมาส่งประตูแล้วมาส่งประตูแล้ว
แต่คือสถานการณ์ตอนนั้นคือค่อนข้างที่ย่ำแย่มากแล้วผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วพอผมกดจอยปุ๊บ
ดึงคอผมดึงคอดึงคอ
พี่ดึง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 
เอาไอ้เหี้ยกรุ๊ปเต็มไอ้สัตว์
5 4 5 4 5 4ตาย5 4ตายไอ้เหี้ย
5 4ไอ้4 5ตาย4 5
ตายหมด
ตัวบัก
ตายตายหมด
ตายหมดตายหมด
เฮียอะไร
ตายตาย 60 60 ตาย60ตายตายหมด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 
ไอ้ตรงนี้ตายหมดเลย
ตัวบักเฮียอะไรวะเนี่ย
พอผมเข้าไปดูอีกทีนึงอ่ะคือมันเอาชื่อผมออกแล้วมันดึงคนอื่นมาใส่แทนเหมือนผมจะแต่งตัวนานไปครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะได้ร่วมรบโอ้โหผมบอกตรงๆว่าเศร้ามากนะจุดนั้นผมก็ได้แต่นั่งดู replay ย้อนหลังครับว่าเพื่อนเขารบกันยังไงบุกกันยังไงผมเนี่ยไม่ได้ร่วมรบจริงๆเลยครับมันคือเหมือนแบบว่าถ้าผมไม่ได้เป็นคนร่วมรบจริงๆเนี่ยผมมาเล่าให้ทุกคนดูเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ feeling ครับมันก็แบบไม่ได้จากประสบการณ์ตรงอะครับแต่ผมก็จะพยายามเล่าให้ทุกคนเข้าใจละกันนะครับ feel เหมือนว่าพี่ครับอาชีพนี้โหดไหมผมบอกไม่โหดเนี่ยทั้งที่ผมยังไม่เคยเล่นอ่ะมันก็ไม่ใช่นะครับคือตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาหลายอย่างอาวุธแต่ละอาวุธแตกต่างกันยังไงอะไรยังไงถ้าใครสงสัยก็มาถามใน Steam ได้นะครับและตัวเกมตอนนี้นะครับมันยังเป็น closed beta อยู่มีหลายคนถามมาว่าเกมฟรีไหมครับเกมนี้ซื้อที่ Steam นะครับ549 บาทถ้าเปิด Open เนี่ยวันที่ 31 สิงหาก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็มาลองได้นะครับศึกสงครามครั้งนี้ยังไม่จบนะฮะผมแค่มาลองรีวิวดูก่อนสรุปเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ร่วมรบสงครามน่าจะมีอยู่2ปัจจัยปัจจัยแรก1คือผมไม่ on ปัจจัยที่2คือผมเวลน้อยครับเขาก็เลยไม่ค่อยคุ้นชื่อแบบเอ๊ะเด็กหรือเปล่าแต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยตอนที่วินดิโก้ไปบุก Amnesty เนี่ยไปบุกเมืองเอเวอร์ฟอร์มันมีแต่พวกมันเองทั้งนั้นเลยแล้วก็มีแต่เด็กกระโปกกระโปกผมสรุปสงครามจากที่ผมเล่นช่วง closed beta ให้ฟังนะครับเมืองเอเวอร์ฟอร์เนี่ยไปบุกไบวูดครั้งแรกครับแล้วก็กันบ้านได้ที่มีเพื่อนผมไปร่วมรบด้วยประมาณ5คน ส่วนครั้งที่2เนี่ยเป็นทางฝั่งของวิดิโก้ครับไปบุกเมืองเอเวอร์ฟอร์นะฮะแต่บุกไม่แตกครับเพราะว่ามันเอาแต่เด็กกระโปงไปถ้าที่ผมดูชื่อเนี่ยแล้วมันเอาแต่พวกตัวเองไปมันก็คงแบบสนุกสนุกแหละครับช่วงต้นส่วนรอบที่3เนี่ยเป็นทางฝั่งของกิลโนอาและกิลของแอมเนสตี้เมืองเอเวอร์ฟอร์เนี่ยมาบุกทัพของไบรท์วูดอีกครั้งก็คือเมืองสีส้มที่เพื่อนผมไปกันเป็นกองกำลัง50 vs 50สรุปตอนนี้คือแตกพ่ายครับเมืองไบรท์วูดที่ปกครองโดยกิลไลคีถูกยึดครองโดยกิลแอมเนสตี้จากเมืองเอเวอร์ฟอร์
เมืองโดนยึดเมืองโดนยึดไบรท์วูดแตกพ่าย
ถ้าถามว่าเสียอะไรบ้างครับมันก็จะมีพวกภาษีพวกของอะไรต่างๆนี่แหละ
ไบรท์วูดโดน
ไบรท์วูดโดนยึดไอ้สัสบ้านเกิดกู
เราต้องเอาคืน
ดูดิ ไอ้เหี้ยผมยังเดินไม่ได้เลยอยู่ในเมืองอะ
ไบรท์วูดโดนยึด
ช่วยด้วยครับผมต้องการกำลังเสริมเจอกัน Open Beta